อ้าวนั่งแล้ว นั่งแล้วกลิ้งแล้วถูแล้วเอา เอากลิ้งแล้วถูแล้วดูท่านั่ง <laughs> โอ้ยสวนสนุกของเขาเนอะโอบเนาะเอาอาบน้ำมาหล่อๆอาบน้ำมาหล่อๆทำอะไรเนี่ยเอากลิ้ง นอนคลุกฝุ่นแล้วตอนนี้เอา เอา เอาโอบอาบน้ำทำไมอย่างนั้นอ่ะ เอาโอบแล้วอาบน้ำทำไมเนี่ยโอ้นอนกลิ้งแล้วเอาเอา เออเอาเอาเต็มที่เลยลูกชุบแป้งทอดแล้วตอนนี้เอา เออเอาให้เต็มที่เลยลูกเออ <laughs> อาบน้ำมาไม่ถึงห้านาที โอ้ โอ้บุญเอ๋ย ชุบแป้งทอดปั่นปลาต้องโกเลยลูกเอ้ย <laughs> กักกปลาต้องโกอีกตัวโอบ เอ้ยสนุกเขาเลยเนาะเออนั่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยเอา เออทั้งแม่ทั้งลูกเลยอาบน้ำแล้วก็ป้าแป้ง อืมฝุ่นตลบอบอวน เอา โอ้โหหวานใส่ตัวไม่พอต้องนอนกลิ้งเอานอนกลิ้งเอาเอาหงายท้องปลางางเออดัน <laughs> เออหงายท้องปลางางเออพลิกฝั่งซ้าย เอาแม่นอนอ่าลูกนอนแล้วแม่ไม่ยอม เออแม่ไม่ยอมแม่จะนอนด้วยเอา <laughs> เออไม่ยอมกันยิงคู่นี้ เออเออเอาเป่าใส่ เออทั้งนอนกลิ้งทั้งเป่าเอา อ่า อาบน้ำยังไงให้มอมแมมกว่าเดิม <laughs> ฮะโอบอาบน้ำจะไหนมอมแมมกว่าเก่า โอบไปโอบ <laughs> โอ้โหสุดหล่อของเรา